ช่วง Rich Route สนับสนุนโดย BC Event Rental ผู้นำด้านอุปกรณ์จัดงานให้เช่า อันดับหนึ่งของเมืองไทย BC Warehouse พื้นที่โกดังเก็บสินค้ามากกว่า 10,000 ตารางเมตร ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล Glory Security ผู้จำหน่ายกล้องวงจรปิด IP Camera แบบไร้สายที่ดูได้ในสมาร์ทโฟน และตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์กาเลตจากประเทศสหรัฐอเมริกา
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะโอโจอยู่ที่ตลาดสัมเพ็งวันนี้นะคะเราจะมาหาแรงบันดาลใจดีๆในการต่อยอดธุรกิจค่ะกับช่วงที่2อย่างที่เราบอกไว้แล้วนะคะกับช่วง Rich Route การท่องเที่ยวสไตล์ธุรกิจค่ะส่วนวันนี้โอโจมาตามนามบัตรค่ะเพราะว่าในนามบัตรนี้เขาบอกว่า www.thaipartypro.com เนี่ยเขามีสินค้าเก๋ๆที่อยู่สำเพ็งเนี่ยแหละค่ะแล้วก็สามารถไปต่อยอดในธุรกิจออนไลน์ได้ด้วยเราไปตามหาร้านเขาดีกว่าค่ะตรงไหนนะคุณผู้ชมคะเจอแล้วค่ะเรามาตามเว็บไซต์นะคะ www.thaipartypro.com ที่นี่ค่ะสินค้าแบบว่าน่าตื่นตามากค่ะแต่ว่าตอนนี้ค่ะเรามาตามหาเจ้าของร้านก่อนดีกว่าเขาบอกว่าเจ้าของร้านนี้นะคะพี่เปียเนี่ยเขาสวยหน้าตาดีแล้วก็วิสัยทัศน์ก้าวไกลในการจัดร้านค่ะพี่เปียสวัสดีค่ะเจอแล้วค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่เปียเจ้าของร้านที่โอ้โหออกแบบตกแต่งร้านได้แบบน่ารักมากๆเลยพี่เปียคะคือโอโจเนี่ยมาตามเว็บไซต์ซึ่งคือพอเห็นในเว็บไซต์หน้าเว็บไซต์นี่แบบสินค้าเยอะมากกว่าแบบหมื่นชิ้นเลยทีเดียวพี่เปียคะพี่เปียอยู่ที่นี่ที่สำเพ็งนี้มากี่ปีแล้วคะ
ร้านนี้ก็ประมาณ 80 กว่าปีแล้วค่ะ รุ่นนี้ที่ทำอยู่นี่คือรุ่น
อ๋อ
3 แล้วค่ะ
80 กว่าปีค่ะ
ค่ะ
ไม่ธรรมดาคุณผู้ชมคะ80 กว่าปีแล้วทำยังไงคะพี่เปียที่ครองใจคนไทยมายาวขนาดนี้
คือขายของตามเทศกาล
ค่ะ
คือลูกค้ามาทุกเทศกาลก็จะไม่ผิดหวัง
แล้วเคล็ดลับอะคะที่ทำให้ทุกครั้งทุกเทศกาลคนไทยจะนึกถึงร้านพี่เปีย
ก็คือจะจัดร้านตามเทศกาลแล้วสินค้าในร้านเนี่ย จะไม่เหมือนร้านอื่น
ค่ะ
ซึ่งจะผลิตเองซะส่วนใหญ่
อ๋อคือเรามีทีมงานแบบว่าแบบคอยออกแบบดีไซน์ผลิตภัณฑ์เอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะงั้นแล้วเราสินค้านี่จะไม่เหมือนที่อื่น
จะไม่เหมือนที่อื่น
อ่าฮะ
ค่ะและในส่วนของธุรกิจการต่อยอดตรงเนี้ยค่ะคือโอโจเห็นว่าที่เนี่ยเนี่ยเน้นขายส่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเน้นขายส่ง
ก็จะมีพวกเหล่าบรรดาแม่ค้าพ่อค้าหน้าใหม่หรือหน้าเก่าก็ดีค่ะคุณผู้ชมคะมาซื้อของสินค้าจากร้านพี่เปียแล้วก็ไปต่อยอดธุรกิจในโลกออนไลน์ก็คือว่าไปเปิดหน้าเว็บไซต์เองซึ่งพี่เปียก็การันตีว่าร้านพี่เปียนี่ถูกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถูก
ขายถูกลูกค้าซื้อไปแล้วสามารถไปขายต่อได้
สบายๆเลยนะ
สบายสบาย
สินค้าตัวไหนที่แบบว่ามาแรงในช่วงนี้
ปีนี้มันจะมีลูกโป่ง
อาค่ะ
ลูกโป่งเป็นลูกโป่งฟลอยเป็นตัวหนังสือ
คือจะเป็นแบบบอลลูนในลักษณะแบบว่าล่อย
อ่า ใช อ่า
ซึ่งก็จะเก๋มากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
พอเข้ามาก็รู้สึกสดชื่นมากเลยแล้วอย่างในช่วงเทศกาลอื่นๆล่ะคะอย่างเช่นปีใหม่เราจะจัดเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ทางร้านจัดเป็นกี่เดือนนะคะ
2 เดือนค่ะ
2เดือน
1 พฤศจิกาก็จะจัดร้านเป็นคริสต์มาสเลยกลางบ้านก็จะมีต้นไม้สูง15
อ๋อ
ฟุตอยู่ตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็ตกแต่งอย่างสวยงามสินค้าจะเยอะมาก
ยิ่งช่วงปีใหม่นี่แบบคนแน่นร้านแน่ๆ
แน่นมาก
ค่ะพอจากช่วงปีใหม่เราก็จะเป็นวาเลนไทน์ใช่ไหมคะ
ก็จะเป็นวาเลนไทน์ก็1 มกราก็จัดร้านใหม่สักประมาณวันที่7ก็จัดเสร็จละ
ค่ะ อ๋อ7มกรานี่คือเริ่มเข้าสู่วาเลนไทน์แล้ว
จัดเสร็จแล้วฮ่าเสร็จแล้วก็จนกระทั่งถึง14 กุมภา
ค่ะ
ค่ะพอ14 กุมภาจบทีนี้ก็
เทศกาลอะไรต่อ
ทางร้านก็จะขายดอกไม้ซึ่งเป็น
ดอกไม้พลาสติก
ดอกไม้ผ้าพวกนี้เป็นหลัก
ดอกไม้ผ้าค่ะ
ค่ะเป็นหลัก
อืม
ก็จะขายดอกไม้ทั้งร้านเลย
ทั้งร้านเลยแล้วหลังจากนั้นมีเทศกาลอะไรต่อไหมนะ
ค่ะ พอวาเลนไทน์เสร็จก็จะเป็นเข้าพรรษา
อาเข้าพรรษา
เข้าพรรษาก็จะขายเครื่องบวชสบงจีวรผ้าอาบ
โอ๊ยไม่น่าเชื่อนะ
ไม่น่าเชื่อ
คือเข้ามานี่คือแบบถ้าช่วงเข้าพรรษานี่เหลืองหมดเลยนะ
อ่า ใช่ค่ะ
เหลืองมาเลยนะ
เครื่องสังฆทาน
ค่ะ
เครื่องที่ก็จะไปจัดใส่สังฆทานก็จะขายเพราะว่าจะมีลูกค้าเก่าอยู่ก็ซื้อมาตั้งแต่รุ่นแม่รุ่นลูกจนเป็นรุ่นหลานแล้วที่มาซื้อนี่ก็เป็นรุ่นหลานแล้วเหมือนกัน
อ๋อ รุ่นปู่รุ่นพ่อ รุ่น ค่ะ
อะไรเนี่ยก็จะมีลูกค้าอยู่
แบบนี้นะ
อ่าก็จะขายซะ2 เดือน
ค่ะพอจากเข้าพรรษาแล้ว
พอเข้าพรรษาเสร็จก็จะต่อด้วยมะลิวันแม่
ค่ะอย่างแบบนี้
พอมะลิวันแม่จบ12 สิงหานี้เริ่มจัดร้านใหม่แล้วจะเป็นฮาโลวีน
ค่ะ อืมใช่ๆๆเขาก็จะเริ่มเข้าตุลาใช่ไหมกันยาแล้วก็เป็นตุลา
ใช่ค่ะ เพราะว่าจะขายล่วงหน้าทุกเทศกาล
ค่ะ
1 เดือน
อ๋ ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอฮาโลวีนเสร็จแล้วก็จะมาตบท้ายด้วย
คริสต์มาสมันก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ยตลอดค่ะ
คริสต์มาส เป็นอย่างนี้ตลอดมันก็ทำให้รูปแบบของร้านพี่เปียค่ะ จะไม่ซ้ำซากจำเจ
ใช่ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือจุดเด่นก็คือว่าทางร้านเนี่ยคุณผู้ชมคะพี่เปียได้บอกไปแล้วว่าสินค้าเกือบทุกชิ้นเป็นการประดิษฐ์ทำเองบ้าง แล้วก็เพิ่มเขาเรียกว่าไอเดียเก๋ๆในแต่ละปีนะคะ เพิ่มขึ้นมา และนี่ก็คืออีกหนึ่งธุรกิจออนไลน์ค่ะ ที่คุณสามารถจับต้องได้ง่ายๆกันที่ตลาดสำเพ็งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ตอนนี้โอโจได้ไอเดียเยอะมากเลยค่ะพี่เปีย
ค่ะ
ต้องขอบคุณพี่เปียมากๆนะคะ แต่ขออนุญาตช้อปปิ้งในร้านพี่เปียอีกสักประมาณชั่วโมงหนึ่งเต็มๆเลยนะคะขอบคุณพี่เปียมากค่ะ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ คืออย่างที่พี่เปียบอกนะคะว่าสินค้าในร้านส่วนใหญ่จะเป็นการสร้างสรรค์ผลงานด้วยทีมงานของเขาเอง ตามมาดูค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
จัดดอกไม้
จัดดอกไม้ เป็นเหมือนแบบคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวให้กล้องดูนิดนึงนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ เหมือนรถม้าแต่ยังไม่เสร็จใช่ไหมคะ
ยังค่ะ
ก็คือจะพยายามเอาดอกมะลิเข้าไปตกแต่ง นี่นะคะ
ให้มันเข้ากับเทศกาล
ให้เข้ากับเทศกาลนะคะ
ค่ะ
ก็คืออันนี้ก็คือสามารถใช้ตกแต่งหน้าบ้านก็ได้หรือว่าในงานก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ มีลูกค้ามาสั่งใหญ่ ๆ ก็มีค่ะ
ค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยจะมีคนไทยแล้วก็มีชาวต่างชาติด้วยไหมคะ
มีค่ะ
มีชาว ดิฉันว่าน่าจะคนน่าจะชอบนะต่างชาติ
<chuckles>
สวยมากๆเลย คุณผู้ชม มันเหมาะกับเราค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะโอจะพาคุณผู้ชมไปเจออีกหนึ่งสินค้าค่ะ ที่กำลังโด่งดังในโลกออนไลน์ นั่นก็คือของเล่นสังกะสีค่ะ ไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างไปค่ะ คุณผู้ชมคะมาถึงแล้วค่ะกับร้านที่ฮอตฮิตมากในโลกออนไลน์นะคะ เพราะว่ามีหลายผู้หลายคนเหลือเกินค่ะที่นำสินค้าจากที่นี่นะคะ ไปจำหน่ายกันในโลกออนไลน์กับของเล่นสังกะสีค่ะ และตอนนี้โอโจอยู่กับเจ้าของร้านค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
พี่รักชัยนะคะ
ใช่ครับ
สำหรับร้านของเรามีเอกลักษณ์อะไรบ้างคะ
ก็จะเป็นของที่ว่าเกี่ยวกับเลียนแบบของโบราณของเก่าอย่างนี้นะฮะก็คนก็มาหากันเยอะช่วงนี้ก็เลยนำเข้ามาเยอะหน่อย
ค่ะ
ครับ
นอกจากของเล่นที่แบบเป็นสังกะสีแล้วแล้วมีอย่างอื่นอีกด้วยไหมคะ
ก็จะมีเป็นพวกตุ๊กตาจีนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เกี่ยวกับพวกของมงคลทั้งหลาย
ประกอบธุรกิจแบบนี้มากี่ปีแล้วคะ
ก็คุณพ่อทำมาก็ประมาณเกือบ60 ปีได้
60 ปีนะคะ60 ปีแล้วพี่คิดว่าอะไรถึงทำให้คนไทยยังรักแล้วก็ยังมาซื้อของที่ร้านของพี่อยู่คะ
คิดว่าเป็นพวก ทำให้คิดถึงบรรยากาศเก่าๆถ้ามาซื้อของพวกนี้นะฮะแล้วก็เกี่ยวกับพวกของมงคลเพราะว่า คนสมัยใหม่นี่ก็เกี่ยวกับความเชื่อเยอะทำการค้าอะไรพวกนี้มากกว่าก็มาซื้อกัน
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจค่ะที่ตอนนี้กำลังโด่งดังในโลกออนไลน์นะคะกับการนำของเล่นโบราณค่ะกลับมามีชีวิตชีวาใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าสินค้าหรือว่าของเล่นสังกะสีที่อยู่ในร้านนี้มีอะไรกันบ้างตามมาค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ โอโจมาเจอกล่องหีบสมบัติโบราณแปลกมาก โอ้ มันคือ หมากรุกจีนโบราณค่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ เก๋มากๆเลยนะคะคือจริงๆแล้วสินค้าพวกนี้ค่ะถ้าไม่มีใครที่จะนำไปอยู่ในโลกออนไลน์น่าเสียดายมากๆเลยนะคะเพราะหาดูได้ยากค่ะ เดี๋ยวให้พี่รัชชัยนะคะฝากว่าร้านตั้งอยู่ตรงไหนนะเพราะว่านอกจากในโลกออนไลน์แล้วเผื่อใครค่ะที่อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจอาจจะมาซื้อที่ร้านพี่แล้วไปจำหน่ายในโลกออนไลน์ค่ะอยู่ตรงไหนคะ
ครับ ก็ตั้งอยู่ที่ถนนเยาวราชนะครับใกล้สี่แยกราชวงศ์ด้านขวามือนะฮะก่อนถึงสี่แยกฮะ
ค่ะ หาง่ายมากๆนะคะสำหรับร้านพี่รัชชัยนะคะยังไงก็แวะมาค่ะ
อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนต่อ หมดเวลาแล้ว ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ